สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาเนาะจ้า ออกมาสวนยางจ้า มื้อนี้มาหยอดน้ำส้มเนาะ หยอดน้ำส้มแล้วพอดีจ้า ก็เลยสิหาเก็บเอาหน่อไม้ เก็บเอาเห็ดเนาะค่ะ เห็ดโคลน เห็ดปวก เอาไปแกงกินสวยเนาะค่ะ แกงใส่เห็ดปวก มาฮอดแล้วจ้า หน่อไม้ อุ้ย หน่อไม้สังไพรเนาะค่ะ ธรรมชาติร่มรื่นดีจ้ะ หาเก็บเอาหน่อไม้ จ้า สวนก็อยู่ติดทางดำพอดีเนาะจ้ะ หาหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดปวกจ้ะ ได้หลายเติบเนาะจ้ะ พอแกงได้ บรรยากาศก็แห้งแล้งค่ะ อยู่ทางพี้ละ เจริญศิลป์เนาะ สกลนคร รู้สึกว่าแห้งแล้งจักหน่อยปีนี้ ตกกะพอดี พอหญ้างามจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดปวกเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้ อันนี้ก็หน่อไม้บงหวานพันธุ์น้ำผึ้งเด้อจ้ะ กินสดๆก็ได้เด้อจ้ะนี่ หน่อไม้บงหวาน กับหน่อไม้สังไพรเนาะค่ะ จ้า ก็ขอสวัสดีแค่นี้เด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้อง ไปกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกนำกันจ้า สวัสดีแค่นี้เด้อจ้าเด้อ